สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอีทนะคะ ได้มาดูนานะคะ หลังจากเมื่อสักครู่นี้ไปสอนพิเศษเสร็จนะคะ สอนนักเรียนเตรียมสอบนายร้อย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้หกไร่ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นอีกยี่สิบไร่ พลังใบหยกของเรานะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูเลยนะคะ ข้าวหอมพวงเบอร์ห้านะคะ คันนาจะรกหน่อยนะคะ อันนี้ข้าวเรานะคะกำลังออกรวงนะคะ แน่นๆสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้น สังเกตเห็นว่าของเราเนี่ยนะคะ จะออกสวยนะคะ สม่ำเสมอออกนะคะทำพร้อมๆกันกับนาคนอื่นนะคะ นี่มีตรงนี้มีลมนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำปล่อยออกจากท่อของชลประทานของหลวงนะคะ ก็จะมีลมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้บ้าง สวยนะคะ สวยๆเลย รวงทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย รวงทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยของเราตรงนู้นไม่ใช่ของเรานะไอ้ตรงที่หญ้าเยอะๆตรงนู้นไม่ใช่นะคะ นี่เลย ไม่มีเวลามาเลยนะคะทำงานตลอดเลยตอนนี้ได้มาชมแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่